เอซ ซิสเต็ม โซลูชั่น ตัวจริงโซล่าเซลล์ คุยง่าย จบไว ไม่ทิ้งงาน
นี่คือ Ford Mustang จี ที ห้าจุดศูนย์ และตัวเลข ห้าจุดศูนย์ มันมาจากขนาดเครื่องยนต์ของเขา ห้าพัน ซีซี วี แปด Ford เรียกเครื่องตัวนี้ว่า Coyote Gen สาม และมันมากับแรงม้าดิบๆถึง สี่ร้อยสี่สิบเก้า ตัว แล้วเจ้า Ford Mustang ตัวนี้มันส่งแรงทั้งหมดไปเพียงแค่สองล้อหลังเท่านั้น ทำให้มันเป็นรถที่ดิบและเถื่อนและพร้อมที่จะหมุนตลอดเวลา จนมันได้ฉายาว่า Crowd Killer เพราะถ้ารถคันนี้ไปอยู่บนมือของคนที่ไม่แข็งข้อ มันจะเป็นแบบนี้ครับ
ใช่ใช่เออเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
แต่แล้ว Ford Thailand ก็ได้นำเข้ารถคันนี้เข้ามาทำตลาดในไทย พร้อมกับเจ้าตัว EcoBoost สองจุดสาม ลิตร สี่ สูบ เทอร์โบ ในราคา สามจุดเก้าเก้า และในรุ่นนี้ที่เราได้นำมารีวิวในวันนี้ จี ที ห้าจุดศูนย์ ราคาจะอยู่ที่ สี่จุดเก้าเก้า ล้านบาท ซึ่งในราคานี้ส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นราคาที่ไม่ง้อลูกค้าสำหรับคู่แข่ง พอเราเริ่มขยับเข้ามาในรถยนต์เกรด Sport Specialty แล้ว เรื่องราคาและ Segment ก็จะเป็นเรื่องที่แบ่งกันยากนิดนึง เพราะถ้าเกิดเรากำลังมองหาเครื่อง วี แปด ขับหลังเถื่อนๆดิบๆ American Muscle จะไม่มีคู่แข่งในตลาดเลย แต่ถ้าเกิดเรากำลังมองหารถสปอร์ตคูเป้ราคาประมาณ ห้าถึงหก ล้านบาท ตัวเลขของเราก็จะมีเยอะกันมากขึ้นทันที เริ่มกันที่ในราคาที่ใกล้เคียงกันที่สุด แซด สี่ เอ็ม สี่สิบ ไอ และ Supra ราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าล้านสอง จะแพงกว่า Mustang นิดหน่อย แต่จะได้รถคนละสไตล์กันเลย เอ็ม สี่สี่ศูนย์ ไอ ที่ ห้า ล้านกลางๆ หรือคุณอาจจะมองเป็นรถ Benz ซี สี่สิบสาม เอ เอ็ม จี ที่ สี่ ล้านกลางๆ หรือ เอ็ม สองสี่ศูนย์ ไอ ที่ สี่ ล้านต้นๆ แต่ถ้าเกิดเราขยับลงไปต่ำกว่า สี่ ล้าน เราจะได้รถกับพวก Sport เจ ดี เอ็ม อย่าง Civic Type R ในราคา สามจุดเก้าเก้า ถ้าเกิดคุณดวงดี และ แปดหก บี อาร์ แซด เอ็ม เอ็กซ์ ห้า ราคาที่ไม่เกิน สาม ล้าน ซึ่งรถที่ผม list มาเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นรถที่คนละ character กันแทบจะทั้งหมดเลย แต่เดี๋ยวเราไปคุยกันต่อในรีวิวกันดีกว่าว่า American Muscle วี แปด ขับหลังเถื่อนๆดิบๆ สภาพของเขาจะออกมาเป็นยังไง
วันนี้ก็อยู่กันคนเดียวนะครับ เพราะว่ามิสเตอร์ภูบดีเนี่ย ไปขับ Civic Type R ตัวใหม่นะครับ อันนี้คือ Mustang ตัวรุ่น จี ที ก็คือเขาจะได้เครื่อง ห้าจุดศูนย์ วี แปด อเมริกันแท้นะฮะ คันนี้เป็นรถ ซี บี ยู ด้วยนำเข้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รู้สึกถ้าผมจำไม่ผิดตัวนี้มาจาก Michigan Plant นะฮะ ตัว EcoBoost เนี่ยจะมาจากอีกโรงงานหนึ่ง คันนี้เปิดตัวมาแล้วตั้งแต่ปี สองพัน พันสิบห้า สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า ประมาณนี้ก็คือว่าดีไซน์เนี้ยค่อนข้างเก่า แต่เวลาผมมองเนี่ยผมจะชอบดูว่าถ้าเกิดเวลาเราผ่านไปขนาดไหน แล้วเรากลับมามองมัน ถ้าเกิดมันยังสวยอยู่แปลว่าดีไซน์มันเขาดีไซน์มาได้ดี แล้วซึ่งผมมองว่ามันยังสวยอยู่มากๆ มันเป็นดีไซน์ที่แบบทุกคนเห็นแล้วทุกคนเข้าใจง่ายอะนอกจากที่ว่ามันจะเด่นโดดเด่นบนถนนแล้วเนี่ยมันมีเสียงตามมาด้วย เรื่องของดีไซน์ก็ประมาณนี้ข้างหน้าก็ long bonnet นะฮะอ่า hood ยาวมาก กว้างมากมือผมไม่ถึงเลย ข้างหน้าเนี่ยก็ดุมากๆ grille หน้าโลโก้ Mustang นะฮะ ให้มันอยู่บน Mustang อย่าให้มันอยู่บน Everest อย่าให้มันอยู่บน Ranger นะฮะไอเอกลักษณ์ของ grille หน้าของ Mustang เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรละ มันจะมันจะดีไซน์ประมาณเนี้ย ผมบอกไม่ถูกเหมือนกันแต่ Mustang gen แรกมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะ keep look ไว้ประมาณนี้ ผมว่าเสน่ห์ของคันนี้ยังมีอยู่ แล้วก็เสน่ห์เขาแรงมากๆ มี front lip มาให้นิดนึง แล้วคันนี้ดีอย่างหนึ่งมันไม่เตี้ยเกินไป เวลาคุณไปจอดรถตามห้างที่คุณต้องจอดเอาหน้าเข้าอย่างเงี้ยมันไม่ขูด อันนี้ผมชอบมาก แล้วก็ไฟหน้าก็สวยดี แล้วก็ที่อยากจะคอมเมนต์อีกเรื่องนึงคือตรงนี้ อันนี้เป็นตัวระบายความร้อน แต่ถ้าคุณจะเอาไอ้ตัวเปิดเปิดรูตรงนี้คุณต้องถอดแผ่นซับเสียงออก แล้วก็อาจจะต้องเอาออก แต่ซึ่งส่วนตัวมองว่าไม่ได้จำเป็นต้องออกขนาดนั้น มีไว้ก็ก็สวยดีเท่ดีเนาะ ด้านข้างส่วนตัวมองว่านี่คือมุมที่สวยที่สุดสำหรับรถคันนี้นะ ฝากระโปรงหน้าที่ยาวอ่ะ พออยู่มุมข้างอ่ะยิ่งเห็นชัด ประตูยาวมาก เห็นชัด แล้วท้ายอ่ะมันสวยหลังคาที่มัน slope ลงมา มันเป็นมันเป็นทรง coupe แบบ เป็นทรง coupe ในอุดมคติของคำว่า coupe เลยอ่ะ จากไอ้ขอบกระจกตรงเนี้ย แล้วมันค่อยๆ ตรงนี้ใช่ปะแล้วมันตวัดขึ้นแบบเนี้ย ไอ้พวกซีรีส์สี่ใหม่ เอ็ม สี่ ใหม่เดี๋ยวนี้เริ่มเริ่มใช้ดีไซน์แบบนี้แล้ว ตัว จี ที เนี่ยจะได้โลโก้ ห้าจุดศูนย์ ใหญ่มาก อยู่ตรงนี้เนาะ จะได้แม็ก สิบเก้า สีดำ ซึ่งส่วนตัวมองว่าคู่กับสีเทาเนี้ยสวยดี คันนี้จะได้เป็น performance pack performance pack เนี่ยจะได้ตัวเบรก Brembo หน้า หก pot แล้วก็จะได้ แอล เอส ดี ด้วยนะครับ แอล เอส ดี ถ้ามันไม่มีมา ถ้าเกิดคุณชอบการขับขี่แนะนำให้ไปติดเพิ่ม คือคันนี้ก็มันโชคดีที่มันจอดซุปเปอร์คาร์ได้ แต่ถ้าเกิดคุณไปห้างที่ไม่มีที่จอดซุปเปอร์คาร์ คือตัวรถแม่งกว้างขนาดนี้ ตัวรถนี่กว้างประมาณพวก พี พี วี กระบะอะไรพวกนี้ แล้วเวลาจอดมันจอดอ่าค้ำเลนละ แล้วความกว้างของประตูอ่ะมันกว้างมากๆ แต่ยังดีที่ว่ามันเข้าออกไม่ยาก เพราะว่ารถมันใหญ่ แล้วก็รถมันไม่ได้แบบนอนนั่งอยู่บนพื้นเลย เข้าก็เนี่ยไม่ยาก แล้วก็ออกก็แนะนำว่าเอามือวางตรงนี้ แล้วก็ดันตัวออก ไม่มีปัญหา ไม่ไม่ไม่ใช้ชีวิตด้วยลำบากเหมือนรถสปอร์ตทั่วไป อันนี้ผมมองว่าเป็นรถ Grand Tourer แบบรถ จี ที ขับไปต่างจังหวัดเนี่ยเหมาะ ข้างหลังก็อ่ะ Mustang Mustang แท้ ดูไงก็ Mustang ตูดที่แม่งอ้วนออกมา สวยมาก เป็นเป็นเหมือนกับสันกล้ามยื่นออกมา แล้วล้อก็ใหญ่เนาะ แล้วก็ยางอ่ะเขาไม่ได้ใช้ยางที่แบบบางขนาดนั้นนะคันนี้ สองเจ็ดห้า สี่สิบ อาร์ สิบเก้า ใช่ เออ แก้มยางมันไม่ได้ไม่ได้แบบบางเกินไป ทำให้แบบเวลาขับบนถนนแล้วมันรู้สึกแบบสถานอ่ะ คันนี้มันไม่มีความสถาน ไฟเบรกแบบ สาม อัน ผมยังไม่เคยเห็นไฟเลี้ยวคันนี้ เดี๋ยวผมลองเปิดดู ไหนดูซิอ่าอยู่อันขวาสุดก็สวยดีได้ท่อคู่ ท่อตรงนี้เป็นท่อวาล์วด้วย มีปรับได้ normal sport track เงียบ ปรับได้ สี่ ระดับ สปอยเลอร์หลังก็มีมาให้ แล้วก็เวลาเปิดฝาท้ายเนี่ย เปิดจากตรงนี้ กดตรงนี้แล้วตรงนี้มันจะดันขึ้นมา ข้างในก็ใหญ่พอสมควรเก็บถุงกอล์ฟได้ เก็บสัมภาระได้ไปต่างจังหวัดสบาย พับเบาะได้ด้วย คันนี้นี่เผลอๆใหญ่พอๆกับพวก Civic Altis เลยนะ เผลอๆใหญ่กว่าด้วยท้ายเนี่ย ก็ถ้าจะมีเรื่องให้ติเนี่ย มีแค่ตรงนี้ ไอ้สีดำๆตรงเนี้ย ที่มันตัดดำตรงเนี้ยเขาติดฟิล์มเนาะ มันก็คุณภาพมันก็จะไม่ใช่แบบอ่าสูงที่สุดในโลก แล้วก็ตรงเนี้ยผมผมเดาว่าศูนย์น่าจะไปติดเองมากกว่าที่จะมาจากโรงงาน ถ้ามาจากโรงงานแบบนี้ผมไม่โอเคนะ คือมันเป็นดูดิ มันเป็นเทปขึ้นมาอย่างเงี้ย เอออาจจะติดกันเบียดไม่ให้พลาสติกมันขบกันจนแตก อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยฝั่งนี้ก็มี ส่วนตัวชอบดีไซน์มาก เป็นดีไซน์ที่มีเอกลักษณ์ แล้วก็มุมไหนที่เห็นด้านข้างตัวรถอะโคตรสวย รถคันนี้แม่งสวยจริงๆ นะอะชิบอ่าโอเค นี่คือภายในของ Ford Mustang จี ที ห้าจุดศูนย์ เข้ามาแว็บแรกเนี่ย คุณจะรู้สึกว่ามันก็ดูไม่ได้แย่ แต่พอคุณนั่งไปเรื่อยๆ แล้วเนี่ย คุณจะเริ่มรู้สึกว่ามัน เอ๊ะ มันควรราคานี้หรือเปล่า แต่คือก็ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่า แล้วผมก็จะเอาเหตุผลนี้มาเป็นข้ออ้างในหลาย ๆ เรื่องของการดีไซน์ Ford Mustang แล้วกัน ที่อเมริกาเนี่ย ตัว จี ที นะ ตัว ห้าจุดศูนย์ วี แปด เนี่ย ราคาประมาณ สามหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ ซึ่ง แปดสิบหก ใน trim รองท็อปเนี่ย trim ที่ไม่ใช่ตัว สิบ ปีอ่ะเขาประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ ซึ่ง basically คันนี้แพงกว่า แปดสิบหก ในอเมริกาประมาณ สองถึงสาม แสนบาท ก็อย่าอย่าคาดหวังอะไรเยอะ เพราะว่าส่วนตัวมองว่า Ford Thailand อ่ะขายคันนี้แพงเกินไปอ่าตรงเนี้ยมีลายตกแต่งอลูมิเนียมนิดนึง แต่รู้สึกส่วนตัวรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นเหมือนกับ มันไม่ใช่อลูมิเนียมทั้งอันอ่ะมันเหมือนพลาสติกที่เอาสติกเกอร์อลูมิเนียมมาแปะ แล้วก็ข้างบนก็จะมี hood ซึ่งมี hood สองฝั่งเลย ส่วนตัวการใช้งานเนี่ย คันนี้คือเป็นรถที่ใช้คำว่าเรียบง่ายแล้วกันเป็นรถที่เรียบง่าย ทุกอย่างใช้งานง่ายหมดดูแอร์นะ สีฟ้าเย็นขึ้น สีแดงร้อนขึ้น มีปุ่ม Max เอ ซี มาด้วย อันนี้ชอบ <laughs> อยู่เมืองไทยเนี่ยชอบมาก ปุ่มแอร์ก็ไม่ต้องมาวุ่นวายกับแบบ touch screen เนาะแต่จอตรงนี้เล็กไปนิดนึง แล้วคือเวลากดตรงนี้มันจะขึ้นในจอใช่ไหมส่วนตัวอยากให้เป็นลูกบิดอยู่ตรงนี้มากกว่าไม่อยากให้มันขึ้นในจอ อ่า แล้วก็ตรงเนี้ยเขาทำเลียนแบบไอ้นี่ไอ้พวกเครื่องบิน ใช้ครั้งแรกเนี่ยจะงงนิดนึง เพราะว่าอ่า อันนี้เป็นโหมดอ่า driving mode โหมดการขับขี่เนาะ มันกดขึ้นได้ใช่ไหม แต่มันกดลงไม่ได้ มันจะงงๆนิดนึงใช้ใช้แรกๆ มันต้องคอยดูจอด้วย อ่านั่นนั่นนั่นคือสิ่งของผมบอก อันนี้ก็ driving mode นะ แล้วก็อันนี้คือโหมดพวงมาลัย ปรับความหนืดของพวงมาลัย มี normal sport comfort แล้วก็อันนี้ปุ่ม traction ซึ่งกดปุ๊บแม่งปิดให้เลย เออ พอเข้า track mode นิดนึงนะ มันจะปิด traction ให้คุณด้วย มันจะปิด traction level หนึ่ง แล้วก็รู้สึกถ้ากดค้างเนี่ย ห้า วิ อ่ะ ถ้ามันขึ้น Advanced Track Off เนี่ย ปิดทุกอย่างฝรั่งเรียกว่า you are on your own mode นะครับ วันนี้ผมจะอาจจะลองอาจจะลองเพราะว่าเราอยู่ในสนามเราเราค่อนข้างปลอดภัยเนาะเราอยู่ในสนามแข่ง ตรงนี้ก็ใช้งานง่าย ส่วนไอจอตรงนี้ก็โอ้โห ถ้าเกิดเรามองว่ามันเป็นรถปี สองพันยี่สิบ ขึ้นไปเนี่ย ก็อาจจะต้องบอกว่าไม่แฟร์ใช้งาน ก็ไม่ไม่ยากมีมีพวก Android Auto อะไรให้เล่นเนาะ มีบลูทูธที่ไม่ชอบของจอตัวนี้คือเวลากดใช้ Android Auto ไอตัว resolution จอความชัดของจอเนี่ยค่อนข้างต่ำต้องคอยกดจอใหญ่ เพราะเดี๋ยวนี้ Android Auto มันชอบแบ่งครึ่งจอละ เกียร์ก็ไม่มีอะไร ส่วนตัว อยากให้ไอตัวโหมด S เนี่ย ขยับไปทางซ้าย ขยับไปทางขวา หรือเวลาเข้าเกียร์ D เนี่ย มันชอบมาโดนตัว S แล้วส่วนตัวก็ต้องดันกลับเข้าไปหา D เนาะ เออ ก็อยากให้มันมีเหมือนกับเป็น shift lock ที่แบบต้องผลักซ้ายผลักขวาหรืออะไรก็ว่ากันไป อ่า คันนี้มี paddle shifter มาให้ แต่ไม่มีไอที่ปรับเกียร์ตรงนี้ ส่วนตัวถ้าเกิด paddle shifter เนี่ยไม่ได้เมาส์อยู่ตรงคอพวงมาลัยอ่ะ ผมจะชอบเปลี่ยนเกียร์ตรงนี้มากกว่า เพราะว่าบางทีเวลาอยู่ในโค้งอย่างเงี้ย มันสลับที่กันไอ้บวกกับลบเนี่ย แล้วบางทีมันจะงง ส่วนตัวอยากให้มันมีเหมือนกับบวกลบอยู่ตรงนี้ ซึ่งถ้า Ford จะเอาไอ้บวกลบที่อยู่ตรงหัวเกียร์เป็นปุ่มกดนี้ก็ไม่เอานะ paddle shifter ดีกว่า เบรกมือก็ manual ดีแล้ว เพราะว่าคันนี้ใน gen ไอตัวอเมริกาเนี่ยเขาจะมีตัวเกียร์ manual มาด้วย ซึ่งในตัวเกียร์ manual เนี่ยจะได้เป็นเกียร์ของ Getrag ซึ่งเขาบอกกันว่าเป็นเกียร์ที่ค่อนข้างดี แล้วก็ถ้าเกิดคุณอยากได้ประสบการณ์ขับขี่แบบเต็มร้อยของ Ford Mustang เนี่ยคุณควรซื้อตัวเกียร์ manual แต่ก็ไม่เป็นไร เชื่อว่าหลาย ๆ คนคงไม่อยากอยู่กับเกียร์ manual เพราะว่าคันนี้ก็อยู่ด้วยยากลำบากอยู่แล้ว ถ้าเกิดใส่เกียร์ manual เข้ามาเนี่ย ผมเชื่อว่ามันจะ การใช้งานจะใช้ได้น้อยลง เครื่องเสียงคันนี้จะได้เป็นตัว บี แอนด์ โอ นะครับอ่าส่วนตัวคิดว่าเขาเอาโลโก้มาแปะเฉยๆ ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้น แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าเวลาคุณขับคุณก็ มีเสียงเครื่องที่ เพราะกว่าเครื่องเสียงอยู่แล้ว เบาะถือว่าสำหรับรถที่แข็งขนาดนี้ ตอนแรกเนี่ยผมมาขับ ห้า นาทีแรกเนี่ยผมว่าเออสามสิบ นาทีกูปวดหลังแน่นอน เออแต่คันนี้ผมขับเป็นชั่วโมง สอง ชั่วโมง ขับในเมือง ขับนอกเมือง ผมไม่ปวดหลัง ซึ่งเบาะเนี่ยผมผมมองว่าทำมาได้ค่อนข้างดี ที่วางแก้วทั่วไป ผมชอบตรงนี้มาก มันจะเป็นเหมือนลิ้นชัก ไว้ใส่บัตรหมู่บ้านบัตร อ่าอะไรสตังเข้า Easy Pass อะไร อันนี้อาจจะมองไม่เห็นเนาะ ขอบ่นอีกเรื่องนึง แต่คืออันนี้ก็อาจจะเข้าใจได้นะ Ford เนี่ย ตลาดหลักเขาเป็นตลาดรถขับซ้าย ไอ้ตำแหน่งเบรกมือเนี่ย มันก็สำหรับพวงมาลัยซ้าย ไอ้ที่เปิดฝากระโปรงเนี่ยก็ยังอยู่ฝั่งซ้ายมืออยู่เลย ข้างหลังเนี่ยใหญ่กว่า แปดหก แต่ก็คือก็อยู่ดีอะสำหรับรถ สอง ประตูคุณไปส่งหน้าปากซอยหรือไปเซเว่นอะไรเงี้ยพออยู่ด้วยได้ แต่ถ้าแบบขับไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยคงไม่อยากให้คนนั่งหลังไป เพราะว่าช่วงล่างข้างหลังเนี่ยแข็งกว่าข้างหน้าพอสมควรด้วย ตัว belt เนี่ยไม่มีตัว feeder แต่เขาจะมีไอตัวที่ล็อก seat belt ไว้ให้ อ่ะ มาถึงหน้าจอไอหน้าปัดตัวนี้ ตรงเนี้ยเราจะได้เป็นจอแบบ Full Digital แล้ว แล้วก็ปรับเปลี่ยนได้ระดับใหญ่ ๆ เลย ปรับเปลี่ยนหน้าจอได้ คุณสามารถเลือกได้ สาม แบบ หรือจะให้เลือกขึ้นอยู่กับ Drive Mode ก็ได้ ไอเกจตัวเนี้ยก็ถือว่าเขาก็ปรับให้มันรู้สึก modern ขึ้นในปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นไปเนาะแต่ก็ถามว่าไอ้ตัวเกจตัวนี้แย่ไหมไม่แย่ ปรับเปลี่ยนได้หลากหลายรูปแบบ แล้วก็ตอนกลางคืนไม่แสบตา นี่เป็นเรื่องที่ดี แต่ตัวเนี้ยอาจจะต้องปรับปรับความเรื่องของความชัดนิดนึง เครื่อง Coyote Gen สาม ตัวเนี้ยข้างในเป็น Forged หมดเลย เป็น Forged Steel ไอ้คันเนี้ยรับ boost ได้สูงพอสมควร ถ้าเกิดคุณ search YouTube Boosted Mustang คุณจะเห็น หกร้อย ม้า แปดร้อย ม้า พัน ม้า พันสองร้อย ม้า เป็นเรื่องปกติ ไม่ต้องตกใจ เพราะว่าเครื่องเครื่องตัวนี้รับ boost ได้ดีมาก แล้วก็ไอ้เกจพวกนี้ก็ทำหน้าที่คุณจะได้ไม่ต้องไปติดไอ้สามตัวนี้เพิ่ม เป็นรถที่แบบเอาไว้แต่งต่อนะ
จริงๆ แล้วคอนเซปต์เริ่มต้นของ Ford Mustang คือรถสปอร์ตสามัญชนที่ราคาเนี่ยทุกคนสามารถเอื้อมถึง และด้วยค่าตัวเพียงแค่ สองพันสี่ร้อย เหรียญสหรัฐในปี หนึ่งเก้าหกห้า หรือประมาณ หกเจ็ด แสนในเงินบาทวันนี้ มันกลายเป็นรถสปอร์ตประจำบ้านของอเมริกาทันทีด้วยยอดขายกว่า หนึ่ง ล้านคันภายใน สอง ปีแรก และจนถึงปัจจุบัน Ford ก็ยังถือแนวคิดนี้อยู่ เพราะว่า Mustang จี ที ตัวนี้ถ้าเกิดคุณซื้อในอเมริกา มันจะแพงกว่า Camry ตัวท็อปในบ้านเขาเพียงแค่ไม่กี่หมื่นบาท แต่ผมก็เข้าใจนะครับว่าในไทยมันมีเรื่องของภาษีนำเข้า ภาษีขนาดเครื่องยนต์ ภาษีแรงม้าอะไรต่างๆก็ว่ากันไป แต่ส่วนตัวยังไงก็มองว่ารถคันนี้ราคาไม่ควรเกิน สามจุดเก้าเก้า ล้านบาท
เชียบ เดี๋ยว ไปดูเครื่อง ของเจ้า Ford Mustang จี ที ห้าจุดศูนย์ คันนี้ดีกว่า Ford ตั้งชื่อว่าเครื่อง Coyote แล้วก็มันเป็นเครื่อง วี แปด ของ Ford อ่า อันนี้เป็นเครื่องเจนที่ สามละ ร้อนมาก ถ้าเปรียบเทียบเป็นพวกรถเยอรมันเนี่ย ก็จะเป็นเครื่องสากล ไอ้เครื่อง Coyote ตัวเนี้ยก็จะอยู่ในพวก Ford กระบะใหญ่ๆ พวกรถใหญ่ๆของ Ford คันอื่นๆเนาะ ผมว่าปัญหาของการซื้อรถซิ่งเนี่ยหนึ่งอย่างที่สำคัญก็คือเรื่องของ Ecosystem พวกของแต่งอะไรต่างๆ นานา ซึ่งถ้าเกิด Ford มันเอาไอ้เครื่องตัวนี้ลงในกระบะไทยอะเนาะ <laughs> มันก็จะมีของแต่งมากขึ้นเนาะ แต่อันนี้ก็เป็นเหมือนกับเป็นการทำตลาดรุ่นแรก ซึ่งผมมองว่าตัว ห้าจุดศูนย์ เนี่ย ของแต่งเนี่ย ยังไงก็สู้ตัว EcoBoost ไม่ได้ เพราะว่าคนเล่นน้อยกว่านะครับ สี่สิบเก้า แรงม้า ตัว Redline อยู่อยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อย ประมาณ เจ็ดพันสี่ร้อย เจ็ดพันห้าร้อย ประมาณนี้ ซึ่งไอแรงบิดของรถคันนี้มันป๊าดมาแบบ smooth แล้วก็พอเริ่มถึงประมาณแบบปลายๆเนี่ยก็จะแผ่วลง แต่ตอนที่มันเริ่มแผ่วลงเนี่ยรอบเครื่องเริ่มมาแทนแทนไอตัวแรงบิดแล้วทำให้รถมันค่อนข้างรู้สึกเร็วมากๆนะ เครื่อง ห้าจุดศูนย์ วี แปด เป็น cross plane crankshaft ก็คือมันจะไม่ขึ้นคู่ มันจะขึ้นเดี่ยว ซึ่งในรถ สี่ สูบทั่วไปเนี่ยจะเป็น flat plane หมด มันจะขึ้นคู่ ลูกสูบ สอง กับ สาม จะขึ้นคู่ แล้ว หนึ่ง กับ สี่ เนี่ยจะลงเพื่อให้มัน balance แต่ใน วี แปด เนี่ยเขา ไม่อยากให้มันขึ้นคู่ เพราะว่ามันทำให้เครื่องเนี่ย balance แล้วไม่สั่นเนี่ยยากมากๆ แล้วก็ในพวก Ferrari ต่างๆ ก็ใช้เป็น flat plane crankshaft วี แปด หมด ข้อดีของไอ้พวกระบบพวกนั้นเนี่ยแรงบิดน้อยแต่ได้รอบสูง รอบมันจะมาเร็วมาก ซึ่งคันนี้รอบก็แอบเฉื่อยนิดนึง ประมาณนี้เครื่องตัวนี้ก็ basically สากลของเขา แต่เป็นสากลที่ทำมารองรับให้คุณเอาไปแต่งต่อ พอสมควรจับคู่กับเกียร์ สิบ speed ไม่ค่อยใช่เสน่ห์สำหรับรถคันนี้ ผมมองว่าผมอยากลองตัวเกียร์ manual มาก ช่วงล่างหลังนะ แขนล่างเนี่ยจะอ้วนมาก แล้วก็เป็นเหมือนตัว H มากกว่าตัว A ตัวช่วงล่างเขาก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในระนาบเดียวกันหมดเลย ก็เป็นช่วงล่างอิสระ สี่ ล้อ ประมาณนี้น้ำหนักตัวถังเกือบเกือบสองตัน หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ คันนี้เติมแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าได้ยังดีนะ ที่ไม่ต้องเติมเบนซินเก้าสิบห้าเนี่ย มาเป็นอีกสไตล์หนึ่งของรถยนต์ เป็นอีก culture หนึ่งของรถยนต์เนาะ สไตล์รถ muscle car เนี่ย อลูมิเนียมเฮ้อหนัก
สนใจติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์แต่ยังลังเล กังวลว่าติดตั้งไม่ได้มาตรฐาน หรือผู้รับเหมาทิ้งงาน มาคุยกับเอสิครับ ติดตั้งโดยมืออาชีพ คุยง่ายเหมือนเพื่อนสมัยมัธยม จบงานไวอย่างกับทีม เอฟ วัน และที่สำคัญ เอส ไม่หนี ไม่หาย ไม่ทิ้งงานแน่นอนครับ เพียงบอกว่ามาจาก Carnest รับสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นบ้าน สำนักงาน หรือโรงงาน โทร ศูนย์ แปด สอง หก ห้า หก หก เก้า สี่ ห้า แอดไลน์ at เอ ซี อี เอส เอส และอ่านรายละเอียดต่อได้ในคำอธิบายคลิปด้านล่าง Ace System Solution ดูแลบ้านคุณเหมือนบ้านเรา
โอเค ก็ออกถนนผมรู้สึกว่าจะไม่เหมาะกับการขับในเมืองต่างจังหวัดเนี่ยอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ด้วยความกว้างของของตัวรถอ่ะมันคับเลน แล้วมอไซค์ผ่านไปผ่านมามันจะค่อนข้างเสียว บวกกับที่ว่าวงเลี้ยวจะไม่ค่อยดี ถ้าเลี้ยวตัวทีอย่างเงี้ยไม่เป็นปัญหา แต่บางทีพอคุณอยู่ในเมือง มันเลี้ยวเป็นตัว V แล้วถ้าเกิดมันเป็นตัว V แบบถนนสองเลนแล้วไม่มีไหลไม่พอคุณต้องเข้าเกียร์ถอยหลังกลางถนนในเมืองเงี้ยมันรู้สึกแบบไม่ค่อย nice อ่ะอ่าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกเลยอ่ะเนี่ยเรื่องกลับรถ อ่าเนี่ยสมมุติถนนสองเลนอย่างเงี้ย อ่าดูว่าจะพอไหม อ่าหักสุดก่อนนะ บับเข้าให้ บับเข้าให้ เนี่ย เนี่ย เนี่ยแล้วคุณนึกภาพถ้าเป็นอย่างนี้กลางสุขุมวิทอ่ะมอไซค์มันวิ่งผ่านตลอด ถ้าเกิดคุณเอาขับไปเขาใหญ่คุณเอาลงต่างจังหวัดแบบไปพัทยาขึ้นเชียงใหม่ ผมว่าโอเค หลายๆคนก็บอกว่าเอยเครื่อง วี แปด เติมน้ำมันไม่ไหว ถ้าคุณขับในเมือง ผมจับได้ หกโลเลย แล้วผมขับ nice แล้วนะ ตอนเช้าผมขับมาเนี่ยผมลองจับดู ผมจับได้ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม โลลิตร คือถ้าเกิดคุณออกต่างจังหวัดไอเกียร์ สิบ speed ตัวนี้อาจจะช่วยได้เรื่องอัตราการประหยัดน้ำมันนะ แต่ก็ส่วนตัวผมก็ไม่ชอบเกียร์ สิบ speed อยู่ดี เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันมากเกินความจำเป็นนะครับ จัดมาสัก เจ็ด speed หรือ แปด speed แล้วให้มันอยู่ในย่านที่มันได้ใช้งานได้ตลอดเนี่ย ผมว่าน่าจะน่าจะเหมาะสมกว่าเกียร์ สิบ speed ตัวเนี้ยพอคุณออกอ่าทางตรงปุ๊บนะ มันจะพยายามไต่ให้ถึงเกียร์ สิบ ให้เร็วที่สุดเท่าที่มันจะทำได้ นอกเมืองอย่างเงี้ยมันโอเคไง คุณขึ้นร้อยหนึ่งใช่ป่ะ มันเข้าเกียร์ สิบ มันเป็นเกียร์ overdrive มันก็ช่วยประหยัดน้ำมัน แต่พอคุณอยู่ในเมืองอ่ะ มันพยายามทำแบบนั้นอ่ะ แล้วบางทีแบบคุณเสียอัตราการเร่ง แล้วคุณต้องเติมคันเร่งเพิ่มเข้าไปใช่ป่ะ ด้วยเกียร์ที่มันอยู่เกียร์ที่ค่อนข้างสูง แม่งต้อง downshift ข้ามเกียร์แบบจากแปดอ่ะ บางทีมันลงสองอย่างเงี้ย อ่ะ ตอนนี้เกียร์เก้าแล้ว เวลาผมจะแซงอ่ะ ผมจะชอบ diff คันเร่งเนี่ยแม่งยกลากลงมาเหลือสาม แล้วแทนที่มันจะไปต่อได้เลยอ่ะ มันผมรู้สึกมัน delay อ่ะไอไอเกียร์ตัวเนี้ย คันนี้เป็นเครื่อง เอ็น เอ นั่นหมายความว่ามันไม่มีเทอร์โบ torque curve เนี่ยมาค่อนข้าง smooth เป็นเครื่อง วี แปด ที่โคตรแรง โคตรแรง คือแรงม้า สี่ร้อย อ่ะ พอมันอยู่ใน บี เอ็ม อยู่ใน Supra มันมีความแบบสุขุมอยู่ในนั้นอ่ะ มันมีความที่ว่ามันเป็นแรงม้าผู้ดีอ่ะ อันนี้คือแรงม้าดิบ มันจะแตกต่างกับแรงม้ารถยุโรปที่แบบมันจะมาแบบฟวาบฟวาบอันนี้คือแบบ อันนี้คือขวานที่แบบแม่งง้างขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วแม่งฟับ ฟับ มันเป็นอีกสไตล์หนึ่งของของรถที่แบบคุณต้องชอบอะไรแบบนี้ คุณต้องแบบชอบความดิบความเถื่อน คุณอยากให้อะดรีนาลีนของคุณออกตลอดเวลา แล้วมันแอบเหนื่อยเหมือนกันนะ บางทีพอเจอฝนอย่างเงี้ยผมก็แบบโห แบบต้องตั้งใจขับเลยอะถ้าเกิดถนนแห้งท้ายยังส่ายได้ ถนนเปียกไม่ต้องพูดถึง อย่าไปซ่านะคันนี้ feel ช่วงล่างในการวิ่งวิ่งในเมืองก็คือมันช่วงล่างหลังเนี่ยจะมีอาการขยับเยอะ พวกแขนอะไรต่างๆเนี่ยของอ่าที่มันขยับล้อเนี่ยผมรู้สึกมันมีการขยับเยอะ แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่อยากขยับ มันให้ความรู้สึก firm มันให้ความรู้สึกแข็งนะ มันยังมีแบบการ damping ออกไปอาจจะด้วยช่วงอ่าตัวตัว damping ที่หนืดขึ้น แล้วก็ตัวน้ำหนักตัวรถที่มันเยอะขึ้น มันก็มันก็ช่วยแบบชะลอนิดนึงแต่มันก็กระแทกแรงขึ้นด้วยเนาะคันนี้คือขับความเร็วสูงนิ่งมาก ขับทางตรงไกลๆยาวๆอย่างเงี้ยสบายมาก ทางโค้งเนี่ยด้วยน้ำหนักตัวของมันแล้วกันมันมันเข้าได้แล้วมันไม่ซ่อนน้ำหนักนะ แต่มันเข้าได้แล้วมันเกาะถนนเข้าไปได้ แต่แบบมันเหมือนแบบคนเล่นกล้ามเอามาให้แบบคุณแบบโยกซ้ายโยกขวาแบบนั้นอ่ะคือมันไปได้นะ แต่แบบเขาจะไม่ค่อยอยากไปอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับการการขับขี่บนบนถนนของของ Ford Mustang
Ford Mustang จี ที ห้าจุดศูนย์ Thailand Circuit ผมมาให้เป็น Track Impression เบื้องต้นก่อนแล้วกัน รถคันนี้เป็นเป็นรถที่คุณไม่ควรประมาท จริงๆ ด้วยแรงม้าขนาดนี้ แล้วก็ตัวถังหนักขนาดนี้เนี่ย โอ้เสียง ในสนามผมรู้สึกว่าเบื้องต้นเลยนะ นี่ยังไม่ได้ซัดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ซัด ห้าสิบ คุณต้องขับรถแข็งพอสมควรเลยถึง อันนี้คือโหมด S นะ by the way โหมดสปอร์ตธรรมดาอยู่ที่เกียร์ S
Traction จับ traction จับแล้วมันดึงเบรกหมดเลย โหมด track เนี่ยเขาเขียนไว้เลยว่าโหมดเนี้ยไม่ให้ใช้บนถนนสาธารณะ เพราะ traction เนี่ยมันจะปิดระดับแรก อันนี้ผมยังไม่ได้ปิดระดับสองนะ เมื่อกี้ผมรู้สึกว่า traction มันจะเบรกล้อหลังเลย แล้วแล้วผมไม่ชอบอาการ ถ้าเกิดรถมันออกนิดนึง ผมว่ามันควรปล่อยให้ออกไปอีกนิดนึง อ่ะเดี๋ยวลองดู lap lap สอง อันนี้ผมจะลองใช้ความเร็วเพิ่มขึ้นมานิดนึง ผมใช้เกียร์ออโต้เลย ผมว่าสิบ speed มันเยอะไปนิดนึง ให้ตัวรถมันจับการทำงานของเกียร์ที่ควรเลือกใช้ traction ปิดเลเวลหนึ่งของตัวโหมดสนามเนี่ย ยังรู้สึกว่ามีการจับเบรกที่ล้อหลังอยู่แล้วผมไม่ค่อยชอบ โหมดนี้แหละ ผมไม่อยากปิดไปมากกว่านี้ เพราะว่าผมยังไม่ได้ขับเก่งขนาดนั้นพูดตรงๆเลยถ้าเราจะว่ากันด้วยความแม่นยำเนี่ย ยังไงแปดหกแม่นยำกว่า ยังไงแปดหกแม่นยำกว่าดูเมื่อกี้ดิ <laughs> พอเรามาเล่นรถ รถสปอร์ต รถ specialty แล้วเนี่ย เอาผมตัดเรื่อง EcoBoost ออกไปก่อนเลย เพราะว่าส่วนตัวมองว่าถ้าเกิดคุณอยากได้ประสบการณ์ Mustang ที่แท้จริงนะ American Muscle นะ วี แปด วี แปด เลย ในตลาดผมเชื่อว่าไม่มีเจ้าไหนสามารถให้ วี แปด ในราคาประมาณนี้ได้ แต่ด้วยราคาของคันนี้มันวางที่ สี่เก้าเก้า ก็แปลว่า price ceiling เนี่ย ในรถที่ถ้าเกิดคุณดูกันที่ราคาแล้วนะ คุณเทียบกับ Supra แน่นอน คุณเทียบกับ แซด สี่ แน่นอน ซึ่งตัวนั้นมัน หก สูบแถวเรียงเทอร์โบ อันนี้ วี แปด เอ็น เอ สี่ร้อยสี่สิบ กว่าแรงม้า รถตระกูล สี่ร้อย แรงม้าใน Supra ใน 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 แซด สี่ อย่างเงี้ย คุณเหยียบไปนะ ท้าย ท้ายแทบไม่ออกเลย แต่คันนี้ถึงคุณจะไม่ปิด traction ก็ตาม ท้ายจะมีดิ้นนิดนึง แล้วแม่งเสียว มันเป็นรถที่แบบต้องผ่านรถมาแล้วอ่ะ แล้วคุณถึงจะมาขับคันนี้ แล้วคุณจะสนุกกับมันได้อะ คุณต้องผ่านมาระดับใหญ่ๆด้วยนะ คือถ้าเกิดคุณเก่งแล้วอ่ะ คุณใช้ขวานอ่ะ คุณก็แม่นแหละ ฟึบ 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 เข้าตรงกลาง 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 แต่ผมพูดตรงๆเลย ผมยังไม่ถึงระดับนั้น คันนี้ไม่ใช่รถที่ beginner friendly impression ในสนามผมมีประมาณนี้ ขับยาก โหด แต่ถ้าเกิดคุณคล่องกับมันนะ โอ้โห rewarding สูงมาก
และสำหรับ Hot Lap ใน Ford Mustang GT ห้าจุดศูนย์ เนี่ย ตอนแรกเนี่ยผมนึกว่ารถคันนี้มันจะเข้าโค้งไม่ค่อยไหว เพราะบนถนนสาธารณะ น้ำหนักของตัวรถคันนี้แสดงออกมาค่อนข้างเยอะ เวลาเลี้ยวโค้งเปลี่ยนเลนอย่างเงี้ย มันจะรู้สึกมันกุ้ยอ้าย มันจะไม่ค่อยอยากไปตามที่เราอยากให้มันไป ซึ่งมันจะแตกต่างกับพวกรถเยอรมันที่สามารถซ่อนน้ำหนักตัวถังได้ดีมากๆ แต่ในสนามปรากฏว่าเจ้า Mustang คันนี้มันสามารถโยนเข้าโค้งได้ไม่อย่างน่าเชื่อ อาการมันจะราวๆกับว่าเราปักวงเวียนไว้ที่ล้อหน้า แล้วเราหมุนรถด้วยล้อหลัง แต่ด้วยจังหวะออกโค้งท้ายยังไงก็ปัด ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นค่า แอล เอส ดี ที่อาจจะตั้งมาให้มันจับไวเกินไปหรือเปล่า ทำให้ผมรู้สึกว่าในรถคันนี้มันมี potential สำหรับเวลาที่ดีกว่านี้มากๆ และพี่กบช่างภาพ The Stick ของเราก็ได้คอมเมนต์ไว้ว่าแป้นคันเร่งเขาอยากให้มันแม่นยำกว่านี้ทั้งในโหมดสปอร์ตและโหมด track ผมชอบรถคันนี้นะ มันเป็นรถที่มีเสน่ห์มากๆ มันให้ประสบการณ์ที่แตกต่างจากรถสปอร์ตเยอรมันผู้ดีที่จะเร็วเกาะถนนรู้สึกมั่นใจและขับง่าย แต่ยังแตกต่างกับรถสปอร์ต เจ ดี เอ็ม จากญี่ปุ่นที่เน้นการตอบสนองที่ดี ความแม่นยำของ input ต่างๆของตัวรถ บวกกับตัวรถที่คล่องแคล่วและน้ำหนักเบา แต่ใน Mustang เมื่อคุณมาขับคันนี้ มันจะตอบโจทย์ในเรื่องของความรู้สึกล้วนๆเลยครับ เครื่องที่โคตรแรง ท้ายที่แกว่งไปแกว่งมาเวลาคุณออกจากโค้ง หรือคุณเหยียบคันเร่งแบบกระทืบลงไป เสียงของเครื่องยนต์ที่ไม่มีใครทำได้ใกล้เคียง ความเร็วเข้าโค้งที่คุณคิดว่ามันจะเข้าไม่ได้ แต่มันเข้าได้ และด้วยหน้าตาที่หล่อ ผมเชื่อว่าคันนี้จะหล่อไปอีกนาน แถมคันนี้จอดซุปเปอร์คาร์ได้ด้วยนะ ผมอยากจะให้รถคันนี้ เก้าจุดศูนย์ คะแนนนะครับ แต่คงต้องหัก หนึ่ง คะแนน เพราะเรื่องเกียร์ สิบ สปีดที่แย่มากๆ และอีก หนึ่ง คะแนนที่ราคาแพงเกินไป คะแนนสุดท้าย เจ็ดจุดศูนย์ เหมาะกับแฟนๆ รถ American Muscle เท่านั้นครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ